มื้อนี้มาเก็บบักถั่วครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบักถั่วที่เก็บได้เมื่อกี้เนาะครับ แต่ว่าก็ยังบ่ทันหมดนะครับ ก็เลยนี่แหละถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนครับ ส่วนที่เก็บมันอยู่ฝั่งนี้เนาะครับ แต่ว่าก็ยังเหลือหลายพอสมควรอยู่ครับ ก็เก็บไปบางส่วนเนาะครับ คันเก็บหมดบางเทื่อมันขายบ่หมดเนาะครับ มันก็เฮ็ดให้มันเก่าเนาะครับ เราเน้นเก็บมื้อต่อมื้อ ส่วนฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่ยังบ่ทันเก็บนะครับ ก็ยังเหลือหลายอยู่พี่น้อง อันนี้ก็เอาไว้เก็บมื้อใหม่นะครับ ส่วนที่เราเก็บไปแล้วก็ไอ้พอประมาณหนึ่งเนาะครับ เดี๋ยวมื้อใหม่เราก็จั่งมาเก็บต่อนะครับ สำหรับถั่วฝักยาวสีม่วงนี่ก็คือจั่งว่าแหละพี่น้อง ก็ปลูกบ่ค่อยยากปานใดครับ แต่ว่าเราก็ต้องดูแลรักษาให้น้ำให้หยังมันพอประมาณนะครับ ระวังแต่พวกเพลี้ยพวกอันนั้นลงเท่านั้นล่ะครับพี่น้อง เราก็ใช้พวกสารส้มแหน่แล้วก็พวกน้ำหมักที่เราเฮ็ดไว้นั่นล่ะครับ มาฉีดมาไล่มันเนาะครับ มื้อนี้เข้ามาเก็บก็มาถ่ายให้พี่ให้น้องเราเบิ่งจักหว่างจักคราวนะครับ สำหรับผลผลิตที่ได้มานะครับ ก็เป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง แม่นน้อยแม่นหลายแม่นได้ผลผลิตมาเราก็เออภูมิใจเนาะครับ ดีใจที่ว่าเราปลูกแล้วมันใหญ่แล้วก็ได้กินเนาะครับ เหลือกินเราก็จั่งค่อยเก็บขายละ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เห็นบ่สำหรับคนรักการปลูกก็เบิ่งเอาเด้อครับ สำหรับการปลูกบักถั่วไอ้ฝักยาวสีม่วงนี่ครับ เพื่อพี่น้องจะได้ไอเดียในการเอาไปปลูกไปเฮ็ดเนาะครับ มื้อนี้เข้ามาเก็บแล้วก็มาถ่ายบรรยากาศตอนเช้าๆให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับ มันก็จะประมาณนี้แหละครับ บรรยากาศดีครับยามมื้อเช้านี่ เก็บไปก็ฟังเสียงไก่เสียงนกเสียงอิหยังไปครับก็เพลินดีครับ ข้อดีก็คือว่าเออเราได้ตื่นได้ออกกำลังกายนะครับ ข้อเสียก็บางเทื่อก็ยังง่วงๆสะลึมสะลืมครับ มาแต่เช้าหลายก็ได้ ก็สำหรับพี่น้องคนใดที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมเด้อครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆให้แหน่ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้